อันนี้นะคะ ต้นที่โอให้เสนอราคากันนะคะ อันนี้ดูนะคะ แล้วก็ให้มาดูต้นนี้ที่เล็กกว่านะคะ แต่คืออายุเท่ากันนะคะ นี่จะให้มาดูหัวค่ะ ลองดูนะคะ นี่ต้นนี้นะที่โอให้เสนอราคากันนะคะ นี่ลองมาดูหัว เพราะว่าไม่เคยไปยุ่งกับหัวมันเลยนะคะ นี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวล้างให้ดูเลยค่ะ อายุเท่ากันนะคะ แต่ต้นนี้เล็กกว่า ที่ต้นที่โอให้เสนอราคา นี่ค่ะ นี่ดูเขี้ยวค่ะ ดูเขี้ยวค่ะ เห็นไหมคะ เขี้ยวเยอะมาก นี่พาได้นะคะ เกินสามสิบหัวนะคะ เยอะเลย ไม่น้อยกว่าสามสิบหัว อันนี้ค่ะ ดูเขี้ยวค่ะ ประมาณสิบกว่าเขี้ยวนะคะ นี่ดูเลยค่ะ นี่นะ เห็นไหมคะ